ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางมาดูดวง สิบสอง ราศีนะคะ คลิปนี้เป็นของราศีสิงห์ค่ะ คนที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้จะได้ดูได้สะดวกสะดวกนะคะ วันนี้กวางเปิดไพ่ไปแล้วค่ะ ในเรื่องของการงานและก็การเงินนะคะ เดี๋ยวเรื่องของความรักก็จะดูท้ายคลิปนะคะ อืม มาดูเรื่องของการงานก่อนค่ะการงานดูเหมือนว่าถ้าเกิดใครได้ไปสมัครงานในช่วงนี้นะคะ ไปสมัครงานที่ใหม่ เอ่อ อาจจะรองานที่ใหม่เรียกนะคะ จะมีการเรียกตัวนะ อืม ใครที่สมัครงานไว้นะคะ ดูเหมือนว่าเดี๋ยวจะมีการเรียกตัวมานะคะ น่าจะได้แบบว่า เออ จะน่าจะได้งานแหละ กวางคิดว่าน่าจะได้งานแหละ หรือใครบางทีไปขอไว้นะคะ อาจจะไปขอไว้เรื่องงานนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองนับถือนะคะ ในเรื่องของงานการอะไรประมาณนี้นะ จะได้ค่ะ จะได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ไปขอ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสแล้วค่ะ ลองไปขอดูนะคะ ไปขอเนอะ กวางแนะนำให้ไปขออย่าไปบนนะคะ ไปขอ แล้วก็ขออย่างเดียวไปเลยค่ะ ว่าตัวเองอยากได้งานแบบไหนที่ไหน เออ อย่าลืมบอกชื่อแซ่ด้วยนะคะ เวลาถ้าเกิดไปขอเนอะว่าตัวเองชื่ออะไร นามสกุลอะไร อยากได้งานที่ไหนก็พูดไปเลยให้มันละเอียดละเอียดนะคะ อืม อ่ะ ไปหนึ่งที่เลย แล้วก็ขอเงี้ยทุกๆที่เลยนะคะ เออมัน เออทำให้เราสื่อถึงความเรา ความตั้งมั่นน่ะค่ะ ว่าเราจริงใจนะ เราว่าเราอยากจะได้จริงๆนะคะ เออส่วนใครที่บางทีตอนนี้ทำงานอยู่เนาะ ทำงานอยู่ บางทีแบ่งงานให้เพื่อนบ้างก็ได้ค่ะ ถ้าทำตัวเองเดี๋ยวแบบทำคนเดียวมันจะเหนื่อยนะ เออ แบ่งงานให้เพื่อนบ้าง บางทีเปิดกำแพงตรงเนี้ยให้เพื่อนบ้างก็ได้นะคะ เออ ว่าแบบ เออ ตอนเนี้ยบางทีมันจับงานคนเดียวอ่ะ มันทำหลายๆอย่างพร้อมกันอ่ะ มันจะไม่ มันจะไม่ค่อย work ไง ถ้าเกิดว่ามีสองมือทำเหมือนแบบเหมือนมีสิบมืออย่างเงี้ย เออ มันจะอาจจะไม่ได้แบบว่าเต็มสิบทุกงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้อง ต้องแบ่งงานให้เขาหน่อยเนาะ อืม หรือช่วงนี้ก็จะเป็นได้นะคะว่ามีเพื่อนร่วมงาน หรือว่า เอออาจจะมีงานที่เยอะมากโหลดเลย โหลด โหลดสุดๆ แล้วคือโยนมาให้เราทำคนเดียว ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อืม ส่วนใครที่ยังรอเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะ ช่วงนี้ เอ่อ กวางคิดว่าน่าจะได้นะคะ น่าจะได้มา ส่วนใครที่เรื่องงานก็ขอย้ำอีกทีอาจจะ อาจจะไปขอได้นะคะ อ่ะ มีไพ่ไฮ ไฮโลแฟนขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำจากไพ่ค่ะ อ่ะ คำแนะนำ คำแนะนำนะ มี Hanged Man เข้ามา อ่ะ Tower เข้ามา อืม แล้วก็มี Page of Cup นะคะ อ๋อ ลืมอีกใบหนึ่ง อ่ะ ใครที่กำลังดูงานต่างประเทศต่างประเทศต่างภาษาต่างถิ่นนะคะอ่ามีสิทธิ์น่าจะได้นะคะ อันนี้นะมีไพ่ขึ้นมาตั้งแต่สามไม้และแล้วก็สองไม้อาจจะมีสิทธิ์ได้นะคะ ต่างถิ่น อ๋อได้งานต่างถิ่นต่างภาษาต่างชาตินะคะอืมแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้บางทีมันอาจจะมีอะไรติดขัดแหละ เออรู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเรื่องงานก็ลองไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือดูนะคะได้เหมือนกันเนาะเออหรือว่าเอองานเนี้ยแต่ละอย่างนะทุกอย่างบางทีมันมาอาจจะมาแบบกระทันหันงานที่เราต้องรับมาทำเนี่ยแล้วรับปากแบบ คืออยู่ก็เอางานมาโยนแล้วเรายังไม่มีสติได้เลยได้ได้ได้แบบไต่ตองดูว่าเฮ้ยเราควรจะทำงานนี้ไหมเราก็คือรับปากไปแล้วก็คือทำไปแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะอืมหรือว่าอาจจะโดนเรียกตัวกระทันหันจากคนที่แบบว่าทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่แล้วนะคะแล้วก็โดนเรียกตัวจากเออบริษัทแม่ที่อยู่ในแบบเออสิงคโปร์เป็น head office เป็น headquarter อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะมีส่วนนะเพราะว่าอาจจะต้องเดินทางได้เหมือนกันค่ะแล้วเดินทางกระทันหันเนอะ ตรงนี้คือเวลาทำงานนะต้องแบบขอเตือนหน่อยว่าคนราศีสิงห์นะช่วงนี้ทำงานแบบแบบ อาจจะงงๆอ่ะเออเออนิดนึงเพราะว่าแบบบางทีเรา เราทำงานเยอะไงอาจจะมีคนโยนงานมาให้เราเยอะแล้วเราทำเยอะมันกลายเป็นทำแบบส่งๆอ่ะ อืมเราก็ต้องแบบเช็คงาน recheck อีกทีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดงานมันเยอะ มันก็อยากกวางอยากให้ทำให้เหมือนแบบมันเป็นประสบการณ์แล้วเวลาที่เราไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งหรืออยากจะเอ่อไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้แบบโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตรงเนี้ยมันเป็นใบเบิกทางได้เป็นประสบการณ์ได้นะคะอ่ะจบไปแล้วค่ะของเรื่องของการงานนะ มาเรื่องของการเงินค่ะการเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ย เนี่ยเห็นไหมการเงินทุกอย่างเนี่ยการเงินน่ะคุณจะได้มาจากไหนได้มาจากการทำงานนะคะการเงินได้มาจากการทำงานเออ ถามว่าตอนเนี้ยคือถ้ายิ่งขยันยิ่งได้งานอืมตอนนี้ยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งได้งานแต่ว่าดูเหมือนว่าเออคุณก็ค่อนข้างใช้เงินค่อนข้างแบบ เออหมดไปกับเรื่องแบบอาจจะเป็นหนี้สินเก่าๆหรืออาจจะหมดไปกับเออพวกแบบภาระหรืออะไรอย่างนี้นะคะเออภาระหนี้สินนะคะหรืออาจจะเป็นเออหมดกับไปในครอบครัว หรือแม้แต่ตัวเองก็ได้นะอาจจะแบบว่าเอาไปใช้เกี่ยวกับตัวเองซะเยอะมากเกินไปจนแบบเราลืมไปว่าเฮ้ยเราต้องแบบดูแลค่าใช้จ่ายนะคะเอออะไรประมาณนี้และอีกอย่างอาจจะเป็นแบบ เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะตอนนี้คุณอาจจะเป็นอยู่ใน position ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอาจจะต้อง take care หลายๆเรื่องหลายๆอย่างการเงินมันอาจจะแบบว่ามีฝืดเคืองบ้างแต่ว่า มันจะไปได้ดี ถ้าเกิดว่ายิ่งคุณขยันยิ่งทำงานอ่ะ มันยิ่งได้งาน เออ ยิ่งได้เงิน เนอะ อันนี้มันเป็นไพ่เหมือนแบบย้ำคิดย้ำทำก็จริง แต่ว่ามันเป็นแบบ นั่งตอกเงินอยู่อะ คือทำเองทำทุกอย่างด้วยความสามารถของตัวเองเนี่ย ความรู้สึกว่ามันเป็นการที่ทำด้วยสองมือของตัวเองและสติปัญญาของตัวเอง ทำให้งานมันออกมาดี เออ แล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่ามีเรื่องการเงินถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเข้ามา อาจจะมีต้องใช้จ่ายอะไรที่มัน เป็นแบบ เอ่อ ให้กับ ในเรื่องของครอบครัวแหละค่ะ อาจจะเป็นของเรื่องของครอบครัวกวางคิดอยู่เนอะ อาจจะเป็นหนี้สินภาระหนี้สินนะอะไรประมาณนี้นะคะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงิน เด็กถือเหรียญมาบ่งบอกเนี่ยว่าแบบ ยิ่งทำงานยิ่งได้เงิน เนาะ เออ เนี่ยคุณค่อนข้างแบบว่าภาพลักษณ์อะคุณมีภาพลักษณ์ที่ที่ดูที่ดูดีทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น King of Wands หรือไม่ก็เป็นเป็น Queen of Cup คุณจะเออใส่ใจกับภาพลักษณ์ค่อนข้างมากและ Empress เข้ามาอีกอะ Knight of Pen คือมันภาพลักษณ์อะที่ดูดีอะไรประมาณนี้คุณใส่ใจค่อนข้างมากนะ แต่ถามว่ากวางถามว่ามันดีไหม มันก็ดีแหละ แต่ว่าเราต้องแบบต้องมี limit ไง อย่างวันนี้คือเดือนนี้เออซื้อเท่าไหร่เออช้อปปิ้งเท่าไหร่ เราก็ต้องแบบมีกำหนดไว้นะคะ เออแล้วก็มีไพ่ Judgment ขึ้นมา ไพ่ Judgment มันเป็นสิ่งบอกว่าเหมือนแบบภายในอดีตที่ผ่านมา หรือว่าณปัจจุบันเนี่ยที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะส่งผลในอนาคต ถ้าคุณเก็บออมวันนี้มันก็จะส่งผลผลในอนาคตที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เก็บออมไว้มันอาจจะไม่มีเลย หรือว่าคุณใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยมาตั้งแต่อดีตนะคะ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีเงินเก็บก็ได้นะคะอ่ะจบไปแล้วค่ะการเงิน อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ อืมความรักกวางจะเปิดเป็นเอ่อสามสถานะด้วยกันนะคะ โสดแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ กวางรบกวนฝากไลค์กดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ อืม เหมือนจะดีเนาะ <laughs> อ่า อ่ะเรามาดูกันนะคะ คนโสดก่อน อ่า ดูไพ่คนโสด ไพ่คนโสดเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ อืม คุณยังเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า หรือว่าบางทีตอนเนี้ยคุณ เอ่อ เก็บตัวอยู่ อยู่ในโลกส่วนตัวแล้วก็ไม่อยากจะคุยกับใคร ไม่อยากพบใคร มีโลกส่วนตัวสูง จำศีลอยู่ คือรักษาแผลตัวเอง คือจากที่มันสิบดาบแล้วอะ ถามว่ามันจะตายไหม มันก็ยังไม่ตาย มันก็เลยเก็บตัว คือมันเคยเจ็บมากมาก่อน พอการที่แบบเจ็บมากมาก่อน มันก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากมีความรักไง ไม่อยากที่จะไปเสียใจกับใครอีก หรือเปล่า บางทีอ่ะ พอมันเจอเหตุการณ์อะไรที่มันไม่โอเคอ่ะ เหมือนคนโสดว่ายอมจำนนต่อเหตุการณ์นั้นๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออเดินออกไปเลยดีกว่า เออ ฉันไม่อยากอยู่ตรงเนี้ย ฉันยอมแพ้ละ ฉันแบบ เอ้ย bye bye ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าความเจ็บปวดก็ได้นะคะ ถ้วยเหล่านี้อาจจะเป็นเหมือนความเจ็บปวดหรือความรักที่มันเจ็บปวดก็ได้ ก็เลยเดินออกมา หรือว่า เออ คุณ คุณตอนก่อนหน้านี้ที่คุณ คุณโสดเนี่ย คุณ เออไม่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยมีคู่มาก่อนนะคะ แล้วคู่ของคุณเนี่ยทิ้งคุณไป เออ ไปกับคนอื่นก็ได้นะคะ เออ ได้เหมือนกัน หรือว่า เออ แต่จริงๆนะ กวางคิดว่าในอีกในแง่นึงนะคะ เหมือนมาไพ่มาบอกว่า อยากให้เปิดใจอะ พอคุณเคยเจ็บปวดมาก่อน เจ็บปวดมากมาก่อน จนรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับใคร มันก็เลยต้องปิดประตู พอมันปิดประตู มันก็เลยแบบ มันก็อยู่แต่วนเวียนอยู่แต่อะไรเดิมๆอ่ะ การเปิดประตูครั้งนี้คุณอาจจะได้เจอคู่จริงๆก็ได้นะคะ สองถ้วยนี่คือหมายถึงคู่เลยนะ เป็นแบบ soul connection เลยนะ คุณอาจจะได้เจอก็ได้ถ้าคุณเปิดใจ แต่ถ้าคุณไม่เปิดมันก็ยังคงแบบ สิบ สิบดาบมันก็คงยังคาอยู่อย่างนั้น มันไม่สามารถให้คน คนนึงมา มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มา แล้วก็ลบความทรงจำอันเก่าๆอ่ะ เออ ไม่มีคนมาอัดเทปทับอ่ะ นึกออกป่ะ ถ้าเกิดใครทันเรื่องเทปนะ เออ ไม่มีใครมาอัดเทปทับเรื่องแบบเรื่องเก่าของเราไปได้ไง ถ้าคนใหม่มันเป็นอะไรที่ดีๆใช่ไหมคะ มันก็แบบ มันก็จะกลายมีแต่ความทรงจำใหม่ๆขึ้นมา ความทรงจำดีๆขึ้นมา ประมาณนั้นนะ อืม แล้วกวางก็รู้สึกว่า อืม คนโสดตอนนี้เหมือน ใช่ เหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวเลยหมด เพราะว่าเจ็บกับความรักเนี่ยแหละค่ะ อืม แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้เนอะ อ่ะ โอเค เราเดี๋ยวเราเข้ามา เรามา มา มาดูกันดีกว่า อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่คนโสดอ่ะ ก็ต้องระวังนะคะ เวลาคนเข้ามาเนี่ยต้องเช็คให้แน่ใจเนาะว่า ว่าเข้ามาแล้วอ่ะมีคู่อยู่หรือเปล่า ถ้ามีคู่ก็ ลีฟเลยค่ะ คือแบบทิ้งมันเลยค่ะ เตะมันออกไปเลยเนาะ เออ แล้วส่วนใครที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะ แล้วก็ เออ มีวุฒิภาวะค่อนข้างเยอะ เป็นดูเป็นผู้ใหญ่มากทีเดียว แล้วก็อาจจะแบบจบสูง จบปริญญาเอก หรือว่าจบอะไรที่มันมากกว่าเราก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำของคนโสดกันค่ะ ราศีสิงห์ อ่ะ เนี่ยระวังนะคะ อ่ะ ระวังนะ High Priestess ด้วย Strength ด้วยนะคะ ระวังเนาะ ระวังว่ามันมันจะไม่ได้ดั่งใจละสิ คนที่เข้ามาล่ะ กวางละกลัวเลยว่า เออ ระวังถ้าเกิดว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์สูงในการที่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีคู่แล้ว ต้องต้องให้ระวังระวังนะคะ แล้วเรากลายเป็น กลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบลับๆไปได้เนาะ กลายเป็นตอนแรกเราคุยกับเขาอยู่อะพอเขามาโสด เออ จีบกันลองคุยดูเป็นมือหนึ่งอยู่ดี ไปผ่านไปแบบแป๊บนึงอ้าวกลายเป็นมือที่สามเฉย เพราะเราไปรู้อีกทีว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้ว หรือเขาเพิ่งไปคุยกับคนอื่นมาเอง อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะคนโสดจบไปแล้วจ้า มาต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหมือนว่าช่วงนี้แยกแยกกันอยู่หรือเปล่านอ น่าจะแบบห่างๆกันสักพักหรือเปล่า เออ เหมือนแต่ละคนน่ะ รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ แล้วก็รู้ว่า เออ ความสุขอะมันอยู่ตรงไหน ฉันควรหาได้ที่ตรงไหน ประมาณเนี้ย มันอาจจะบ่งบอกเก้าถ้วยมันอาจจะบ่งบอกว่าตอนนี้คุณมีความสุขดีแล้วแหละ มีความสุขดีที่เป็นอย่างนี้ แต่อีกในนึงบางทีเราก็รู้สึกเครียดอะ คือความรู้สึกดีกับชีวิตประจำวันในตอนเนี้ย ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่บางทีก็รู้สึกเครียดในความสัมพันธ์นี้ว่า เฮ้ยจะเอายังไงดีนะ แบบ เออจะไปกันรอดไหมจะไปต่อดีไหมก็เป็นได้ค่ะ เออ แล้วก็ มันยังมีคนใดคนหนึ่งที่มันอาจจะห่างกัน มันถึงเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนอะ มันแบบจะไปไปมามาอยู่ มันยังยังก็ลอกก็ติดอยู่เนอะ มันจะมีใครคนหนึ่งที่มันยังคงห่วงความสัมพันธ์นี้อยู่ คือถือความสัมพันธ์เนี้ยเป็นหลัก คือกอดไว้เลยแหละ คือฉันแบบเหมือนรู้ว่า เออเนี่ย ฉันคุยกับเธอเนี่ยแหละ เธอดูใจกับฉันอยู่ ฉันดูใจกับเธออยู่ ฉันคุยกันอยู่มานานแสนนานแล้ว เออ ฉันจะไม่ไปไหน อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นได้นะคะ ได้เหมือนกันเนอะ หรือใครคนนึงอะที่แบบว่า พอรู้ว่า คุณอะเป็นความสุขของเขาก็ยังคงอยู่ คุณมาสลับกันได้เนอะ เออ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขายังเป็นความสุขของคุณอยู่ คุณก็เลยอยู่ตรงเนี้ย อยู่ อาจจะห่างก็ได้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คงมาคุย เขาคิดว่า เออ เดี๋ยวก็คงมาคุยกันนั่นแหละ อืม อาจจะเป็นไปได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ความแนะนำ คำแนะนำ เนี่ย คำแนะนำก็ยังบอกเลยนะคะ มันยังไปไปมามากันอยู่เลยค่ะ ไพ่เนี่ย ไพ่แนะนำออกมา คือ คือทุกอย่างอ่ะ มันก็ยัง มันยังค้างคาอยู่เลยเนาะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันยังไปไปมามาอยู่ เพราะว่าถึงแม้จะห่างกันน่ะ แต่ก็ยังคุยกันอยู่ ยังเขาเรียกว่ายังไงอ่ะกวาง คือ คือมันไม่หายไปซะทีเดียวอ่ะมันก็ยังยังมากันอยู่ยังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันคงไม่เรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรอกเพราะว่ามันก็ยังคุยกันอยู่อะนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบเนี้ยเป็นเป็น infinity เนาะมันตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด infinity จะตัดตรงเนี้ยมันก็ไม่ขาดแล้วมันก็ยังวนไปวนมาหรือบางทีความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีมีความสัมพันธ์ที่หลายคนก็ได้นะคะคุณอาจจะถือความสัมพันธ์อันนี้หลายคนก็ได้หรือเขาเขามีความสัมพันธ์แบบเนี้ยอีกหลายคนก็ได้แล้วก็พยายาม balance ให้มันอยู่ตรงเนี้ยก็คือตอนเนี้ยเขาอาจจะหายไปจากคุณ เออแต่เขาไปคุยกับคนอื่นเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็กลับมาเมื่อคนอื่นเขาแบบไม่โอเค ก็กลับมาหาคุณคนที่ให้เคยให้ความสุขกับเขาก็ประมาณเนี้ยก็เป็นไปได้เพราะว่าเขารู้สึกว่า ยิ่งการที่คุณน่ะเป็นคนที่ดีขึ้นมากเท่าไหร่หรือเป็นคนที่ พึ่งพาได้มากเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกว่าเขายิ่งอยากกลับมาหาคุณ เออมันกลายเป็นอย่างนั้นซะน่ะเหมือนคนเราคือไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนอะเออพอพอรู้สึกว่าเราจะไปก็กลับมา อะไรประมาณนั้นเหมือนกันหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับก็ได้นะคะอืมเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรและมันก็ยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้แนะนำเหมือนแนะนำว่าถ้าคุณจะ move on อ่ะมันอาจจะดีกว่านะถ้าคุณ move on เป็นคนที่พึ่งพาได้แล้วไม่ต้องสนใจเขาอ่ะมันอาจจะมีอะไรดีๆอยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะเนี่ย เรานี่เลยเราพายเรือหนีเลยค่ะดาบทั้งหมดเนี่ยคืออุปสรรคทั้งนั้นเลย การที่การที่คบกันแล้วมันเป็นอุปสรรคบางทีอาจจะไม่ต้องไม่ต้องคบกันมันก็ยังดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้จริงจังเหมือนกักไว้อะเนาะอ่ะ จบไปแล้วค่ะกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ คนมีคู่นะคะมีไพ่สามดาบขึ้นมาหนึ่งไม้ค่ะแล้วก็หกเหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วย The Lover นะคะ ถามว่าตอนนี้เหมือนกำลัง มีคู่อ่ะมันมีแค่หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองใช่ไหม ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ละมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองละมันน่าจะมีสองสามคนแล้วล่ะอ่ะมันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไปมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ อืมไปมีความสัมพันธ์ใหม่ๆซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะคะใครก็ไม่รู้เนอะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆและทำให้รู้สึก จากเขาอาจจะให้เหตุผลกับคุณว่าความสัมพันธ์ที่เขามีกับคุณอ่ะมันรู้สึกมันไม่โอเคมันไม่พอดีเขาเขาอาจจะคิดว่าเรารักเขาไม่มากพอ ก็ได้โอ้มีเพลงไปอีกเออรักไม่พอเออรักไม่มากพออะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเออเพราะมันเขาอาจจะรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมกันใน ใน relationship ประมาณนี้ แล้วก็เขายังบางทีพอเขารู้สึกว่าไม่มีอ่ะก็เลยไปหาข้างนอก หาคนอื่นมันจะจนกลายเป็นพอคุณจับได้ตอนเนี้ย มันอยู่น่าจะเป็นที่แบบว่าอาจจะจับได้อาจจะได้รู้กันแล้วล่ะ เออ มันกลายเป็นรักสามเศร้าไปแล้วสิตอนเนี้ย อืม ใครคนนึงมันเข้ามาแทนที่เราหรือว่าใครคนนึงเข้ามาเพิ่มเติมอ่ะ มันก็มันไม่สนุกหรอกความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มันไม่ราบรื่นหรอก หรือว่าคนคนนี้ คนคนนี้ไม่เขาก็คุณนะ อาจจะหวังแค่เรื่องของ เรื่องของกายอย่างเดียวก็ได้ เรื่องของความลึกซึ้งอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันมา มันเป็นคือมันคือ sexual card เนอะ เออแล้วมันมี the lover อีก มันเป็นความรักที่หวือหวา มันเป็นความรักที่มันไม่แน่นอนอะคำว่า lover มันเป็นความรัก มันเป็นโศกนาฏกรรมของความรักอะค่ะ เออ แล้วดูสิ มันแบบภาพมันว่าว่าวิวขนาดนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่เหมือนมันมาเร็วแล้วไปไว มันเป็นคู่รักคู่นอนอะไรประมาณเนี้ยโอ้กวางอธิบายเยอะไปไหมนะตัวนี้ เออ ประมาณนี้ค่ะ อืม มันอาจจะมาเป็นแค่นี้ก็ได้เนาะ คนที่เขาเข้ามานะ คนที่ เอ่อ ที่เขาไปมี เอ่อ ไปมีความสัมพันธ์ด้วยหรือไปคุยด้วยเนี่ย เขาอาจจะมีแค่นี้ก็ได้ แต่ถึงมีแค่นี้มันคือนอกกายมันก็เจ็บเนาะ นอกกายมันก็เจ็บใจถูกไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำของไพ่กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่อะแนะนำว่าอะไรรู้ไหมไพ่แนะนำว่าออกมาเหอะ <laughs> ไพ่แนะนำว่าออกมาเหอะ อยากให้คุณแบบได้ออกมา ถ้าคุณเป็นคน เอ่อ ตอนนี้คุณอยู่กับเขาอะทำให้คุณความมั่นใจในตัวเองของคุณอะมันลดน้อยลง มันลดถดถอยลง ให้คุณออกมา ถ้าคุณออกมาเป็นคนที่สวยรวยเก่งหล่อรวยเก่งนะ เออ แต่งตัวดีอะไรทุกอย่างมันดีหมด ออกมาดีกว่าค่ะ ออกมาเริ่มต้นใหม่เผื่ออาจจะได้เจอคนดีๆ เจอใครใหม่ๆก็ได้ คนที่เก่งคนที่ดีกว่า คนที่กว่าเดิม เหมือนถ้าหนังสือเล่มนี้มันเหมือนถ้าคุณยังไม่ปิดหนังสือมันอะคุณจะไปอ่านเล่มใหม่มันก็อ่านได้ไม่สะดวกใจอะค่ะ มันก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอะไรเรื่องเก่าอะฉันยังไม่ได้ดูบทสรุปของอันนั้นเลย บางทีไม่ไม่ต้องดูบทสรุปก็ได้เพราะรู้ว่าเออมันอาจจะแทงกันตายแล้วตายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ปิดหนังสือไปได้แล้วเออรู้แล้วว่าตอนจบเป็นไงเราเดาตอนจบได้แล้วเราก็ไปอ่านหนังสือเล่มใหม่ไงคะไปอ่านหนังสือเล่มใหม่แล้วก็เออ มันอาจจะเจออะไรดีๆในหนังสือเล่มใหม่ก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นแบบ เป็นหนังแบบตื่นเต้นหรือจะเป็นหนัง comedy เป็น thriller ก็ได้นะ อืม เอาเวลาไปศึกษาคนใหม่ดีกว่า ให้มันแนะนำว่าอย่างนั้นเนอะอ่ะ จบไปแล้วค่ะ กับเอ่อราศีสิงห์ค่ะ เออช่วยกวางฝาก subscribe กวางด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กวางด้วยค่ะ กวางมีพูดผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีแบบพูดเร็วไปนิดนึงค่ะ ยังไงติดตามกวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ